อันนี้เป็นระบบบันทึกข้อมูลนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าบ้านนะครับ ตัว Front End User เป็น Admin นะ Password ก็เป็น 1234 นะครับ พอเข้าที่ระบบนะครับ ก็จะวิ่งมาที่หน้าจัดซื้อก่อนเลยหน้าแรกนะครับ เป็น Dashboard ตรงนี้ก็ตาม flow เลยนะครับ ก็จะมีผู้ใช้งานนะครับ ก็สามารถลบแก้ไขได้นะครับ ตาม flow นะครับของโปรแกรม ตรงแอดมินเนี่ยชื่อพนักงานแผนก ตรงนี้ก็ แก้ไขได้นะครับ ตามต้องการเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดู นะครับ ตามนี้ เสร็จแล้วเราก็เพิ่มผู้ใช้งานได้นะครับสมมติว่าเป็น 001 นะครับ ตั้งเอาไว้ บทบาทเนี่ยก็เป็นผู้ใช้งานหรือจะเป็นแอดมินก็ได้นะครับ แล้วก็ ใส่ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งแล้วกดบันทึก ก็จะเป็นการเพิ่ม user นะ user ของผู้ใช้งานก็กด search ได้ นะครับ จากตรงนี้ ต่อมาเป็นประเภทนะครับ ประเภท ก็ใส่ประเภทไปได้เลยนะครับ ก็มี type A type B นะครับ แล้วนี้ type C นะครับ ก็ลบแก้ไขได้นะครับ แต่ถ้า ประเภทนั้นนะมีข้อมูลอยู่ในประเภทนั้นแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถลบได้นะครับ เพราะว่า ข้อมูลเนี่ยถูกผูกจาก database เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่สามารถลบทิ้งได้ อย่างเช่น Type C เนี่ยเราเพิ่งสร้างเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้มีข้อมูลผูกนะครับ เชื่อมความสัมพันธ์กัน ก็กดลบทิ้งได้ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นหมวดหมู่นะครับ ก็มีหมวด 1 หมวด 2 นะครับ อันนี้ใส่หมวด 3 เข้าไป นะครับ ตรงนี้ ก็เหมือนกันครับ ถ้ามีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถเข้าไปลบได้นะครับ เพราะว่าข้อมูลถูกผูกเอาไว้นะครับ ต่อไปเป็นรายชื่อ จัดซื้อนะครับ รายชื่อจัดซื้อก็สามารถ report ออกมาได้นะครับ เป็น Excel หรือเป็น Print ออกมานะครับ ตามมาตรฐานเลย ต่อมาก็จะมีการกรองนะครับ สามารถกรองได้จากตรงนี้นะครับ fill หรือว่ากรองได้นะครับ จากข้างล่างนี้เลย แล้วก็เพิ่มครับ เช่นในการจัดซื้อรายการที่ A001 ชื่อบริษัทนะครับ บริษัท ABC จำกัด นะครับ ก็เป็นประเภทนะครับ Type A นะครับ หมวดหมู่ 1 นะครับ เบอร์ติดต่อ แล้วก็ที่อยู่นะครับ รายการก็ใส่ไปครับ ไม้ ซื้อไม้ครับ ราคา 20,000 นะครับ ก็จะบันทึกรายการไปครับว่าบริษัทเนี้ย เห็นไหมครับ ABC ได้ซื้อไม้ไปครับในราคา 20,000 นะครับ ก็สามารถลบกับแก้ไขได้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นการจัดเก็บการจัดซื้อนะครับ ต่อไปก็เป็นรายชื่อผู้รับเหมานะครับ รายชื่อผู้รับเหมา ก็บวกเพิ่มได้เลยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับจัดซื้อเลย ก็ใส่รหัสผู้รับเหมาไปครับ เช่น M001 บริษัท นะครับใส่ชื่อบริษัทไป หมวดหมู่ที่รับเหมาครับ ก็คือหมวดที่1นะครับ เบอร์ติดต่อ ที่อยู่นะครับ ราคาที่รับเหมาของงานรหัสนี้ครับ หรือหมวดหมู่นี้ อยู่ที่สมมติว่าอยู่ที่ 500,000 นะครับ ก็ใส่ไป โอเคนะครับ หรือว่าจะเป็นหน่วยเป็นชิ้นเป็นอันก็ได้ก็แล้วแต่จะใส่นะครับ จะเป็นเงินจะเป็น ครั้งจะเป็นชิ้นจะเป็นหน่วยแบบไหนก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถปริ้นเป็น Excel ได้นะครับขึ้นมา หรือว่าจะ report ออกมาเป็น Excel นะครับ นี่ครับแบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นโปรไฟล์ของแอดมินนะครับ แล้วก็ password นะครับ การเปลี่ยน password ของแอดมินครับ ก็ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ระบบการใช้งานครับ ในการจัดการ การจัดซื้อแล้วก็จัดการผู้รับเหมานะครับ